ผมมาให้มาดูอีกคลิปหนึ่งเป็นของหัวฉีดอย่างเดียวดีกว่า มันสั้นหน่อยเมื่อกี้คลิปมันยาวไป อันนี้ก็คือเป็นโอลิงที่หมดสภาพแล้วมันแข็งนะครับ เมื่อกี้ผมใส่แมสมันก็เลยเสียงมันจะไม่ไม่ค่อยดังมากนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นปลอกพลาสติกอ่ามันก็เสื่อมสภาพเหมือนกันนะครับ เสื่อมสภาพเหมือนกัน แหวนรองหัวฉีดนี่มันของชาติไหนไม่รู้ว่ามาใส่นะครับ มันบางจนแบบ มันไม่ไหวแล้วนะครับ มันไม่ไหวแล้วมันเป็นแหวนรุ่น รุ่นเก่านะรุ่นเนี้ย นะครับ แหวนที่มันมากับรถนะถ้ามันเป็นทองแดง นะครับ มันบางจนแบบมันจะขาดอยู่แล้ว มันก็เลยทำให้เปราะ นะครับทำให้เปราะ กำลังอัดขึ้นมาข้างบนเลยข้างในสภาพ ใช้ไม่ได้หมดแล้วนะครับเมื่อกี้ผมถ่ายคลิปไปผมเช็ดไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ ปลายมันไหม้หมดแล้วนะครับ ปลายมันไหม้หมดแล้ว ใช้ไม่ได้ ทุกต้นนะครับ ทุกต้นเลย ข้างในนี่ดำปีหมดเดี๋ยวก็ดูจากคลิปแรกเอาแล้วกันเพราะคลิปแรกผม ผมพูดมันไม่น่าชัดนะ นะครับ ข้างในสกปรกหมด ในต้นนี่ยังเน่า ผมจะถ่ายให้มันเร็วหน่อยนะครับ เดี๋ยวมันยาว นะครับ ข้างในเน่าหมด ก็คือสิ่งสกปรกมันเยอะ ฉะนั้นแล้วอ่ะ ผมจะต้องล้างทั้งรางทั้งระบบเลยครับความเร็วเปลี่ยนกรองดีเซลด้วยนะครับแย่มากนี่ครับ ผมถอดหมดเลยทั้งราง โอเค จบข่าวช่างเต่า บางปะกงครับผม